ดูนี่มันกำลังจะเคลื่อนไป ไปแล้ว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 เดี๋ยวเดี๋ยวส่องไฟบ้านให้เบิ้งนี่นี่นี่ไปแล้วไปแล้วกำลังเคลื่อนไปแล้วไม่รู้อะไรนะครับ ufo หรือเปล่าเลี้ยวมานี่หน่อยนั่นนั่นนั่นถ้าจะสังเกตนะดูไฟเครื่องบิน เครื่องบินจะเครื่องบินจะกระพริบได้นะครับข้างข้างล่างนะ แต่อันเนี้ยเป็นไฟนิ่งๆแล้วก็เคลื่อนไปเรื่อยนะเร็วเร็วกว่าเครื่องบินอีกครับไม่รู้ว่าอะไรครับป้าสุดยอดเลยสุดยอดเลย ดวงไงก็เครื่องบินอีก ไม่รู้ว่าคืออะไรอ่ะ ufo เปล่า ufo หรือเปล่าป้าดอีหยังล่ะ ผู้ใดเห็นตอนนี้ออกมาเบิ่งกันเด้อหรือผู้ใดฮู้ว่ามันคืออิหยังครับมันดาวแลนด์หรือจั่งใดหรือหรือเป็นวัตถุจากนอกโลกแล้วมันเฉี่ยวโลกหรือยังไงนะอันเนี้ยนั่นไปแล้วค่อยๆแล้วเดี๋ยวมันจะหายไปแล้วเออเหลือเชื่อนะหายจ้อยเรียบร้อยหายแล้วหายแล้วแวบเรียบร้อยไม่เหลือแล้วครับหายไปเลยเอ้าเหลือเชื่อนะหายแล้วโอ้ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะเหลือเชื่อมากวัตถุบนท้องฟ้านะวันนี้